สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามีเรื่องราวที่น่าทึ่งเกี่ยวกับวิวัฒนาการของสัตว์และมนุษย์มาฝากกันค่ะ เป็นเรื่องที่ยาวนานและซับซ้อน แต่เราจะเล่าให้เข้าใจง่ายๆกันนะคะ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดเนื้อหาสนุกๆจากเรา รู้มากเรื่องเล่า เรื่องราวที่คุณต้องรู้ ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สามจุดห้า พันล้านปีก่อน บนโลกของเราเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กมากๆ ที่เรียกว่าสัตว์เซลล์เดียว single celled organisms พวกมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ง่ายที่สุด และเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดที่เรารู้จักในปัจจุบัน เมื่อเวลาผ่านไป สัตว์เซลล์เดียวบางชนิดเริ่มรวมตัวกันและทำงานร่วมกันอย่างซับซ้อนมากขึ้น กลายเป็นสัตว์หลายเซลล์ multicellular organisms การรวมตัวนี้ทำให้พวกมันสามารถทำงานร่วมกันได้ดีขึ้น และมีโอกาสรอดชีวิตมากขึ้น ประมาณ ห้าร้อย ล้านปีก่อน เราเริ่มเห็นสัตว์ที่มีโครงสร้างร่างกายซับซ้อนขึ้น นั่นคือสัตว์มีกระดูกสันหลัง vertebrates ซึ่งรวมถึงปลาที่มีโครงสร้างกระดูกและพัฒนาการของกระดูกสันหลัง ยุคไดโนเสาร์เริ่มประมาณ สองร้อยสามสิบ ล้านปีก่อน และสิ้นสุดเมื่อประมาณ หกสิบห้า ล้านปีก่อน ไดโนเสาร์เป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่และมีความหลากหลายมาก พวกมันเป็นเจ้าของโลกในช่วงเวลานั้น หลังจากการสูญพันธุ์ของไดโนเสาร์ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม mammals ได้เริ่มขยายตัวและพัฒนาอย่างรวดเร็ว พวกมันสามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมที่หลากหลายได้ดี มนุษย์เป็นส่วนหนึ่งของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ที่วิวัฒนาการมาจากสัตว์กลุ่มไพรเมต primates เมื่อประมาณ หกถึงเจ็ด ล้านปีก่อน บรรพบุรุษของเราเริ่มพัฒนาความสามารถในการเดินสองขาและใช้เครื่องมือ จากนั้นก็มีการพัฒนาสมองที่ใหญ่ขึ้นและซับซ้อนขึ้น ในยุคปัจจุบัน มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความสามารถในการปรับตัวและสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ ได้มากที่สุด เราได้พัฒนาวัฒนธรรม เทคโนโลยี และสังคมที่ซับซ้อนจนถึงปัจจุบัน เป็นอย่างไรบ้างคะ กับเรื่องราวของวิวัฒนาการที่น่าทึ่งนี้ คุณเชื่อหรือไม่ว่าเราถูกวิวัฒนาการมาจากลิง มาร่วมแสดงความคิดเห็นและแชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์กันนะคะ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดเนื้อหาสนุกๆจากเรา รู้มากเรื่องเล่า เรื่องราวที่คุณต้องรู้ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดเนื้อหาสนุกๆจากเรา รู้มากเรื่องเล่า